สวัสดีจ้า พบกับแพมแพมมี่หมูน้อยต่างแดน ประจำวันที่เมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดอ่า เวลาบ่ายสามตามบ่ายสามตามเวลา ตามเวลาอเมริกา ตามเวลานิวยอร์ก <laughs> แพมอยู่นิวยอร์กนะจ๊ะ ถ้าเป็นไทยก็สิแม่นวันที่สิบแปดเนาะสิบแปดตีสามเวลานี่ นิวยอร์กกับไทยรู้สึกสิห่างกันประมาณสิบสองชั่วโมงนั่นล่ะ แพมก็กลับมาพบกับพี่พี่น้องๆมื้อนี้แพมสิมาคุยในหัวข้อเรื่อง เจอผู้ชายขายฝันต้องมีสติ เป็นการแชร์ประสบการณ์พร้อมแล้วก็เว้าเรื่องทั่วๆไปเนาะจ้ะ เพราะว่าอ่าเรื่องเนี่ยแพมเชื่อว่าหลายๆคนที่ต้องเจอเด้ อาจจะบ่ทุกคนแต่ว่าหลายๆคนที่ต้องเจอ คนที่เขาเริ่มเริ่มเข้าเล่นในเว็บไซต์หาคู่ใหม่ๆนี่สิมักเจอ แต่ว่าคนที่แบบคนที่อยู่ในเว็บไซต์จักพักหนึงแล้วโดนโดนแล้วจั่งซี้บ่ใครเป็นห่วงเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นอาจสิมีประสบการณ์มาแล้วเนาะเพิ่นอาจสิคุยมาหลายคนแล้วอ่ามีประสบการณ์ในการเว้าจั่งซี้นะ แต่ว่าคนที่เพิ่งเริ่มเข้าใหม่ๆนั่นน่ะจ้ะคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆนั่นน่ะ อันนี้นะแพมก็อันอยากสิมาเตือนเตือนสติเนาะว่าเราสิต้องมีสติในการเล่นเพราะว่า เพราะว่าหยังว่าติอยู่ในเว็บน่ะ มันแบบมีคนหลายประเทศ หลายประเภทแล้วก็หลายประเทศนำ <laughs> อยู่ในเว็บน่ะหลายคักอีหลีบัดนี้อ่า มันสิมาในรูปแบบต่างๆ รูปรูปแบบสแกมเมอร์แน่ รูปแบบแบบขายฝันแน่จั่งซี้นะ แล้วก็รูปแบบ scam เยอะแยะเลย ถ้าคนเข้าใหม่ๆน่ะ คือถ้าตอนที่แพมเริ่มเล่นใหม่ๆเนาะ ตอนนั้นมีความตื่นเต้นอีหลี อันเข้าไปในเว็บหาคู่ใหม่ๆน่ะ พอตั้งแต่มีฝรั่งทักมาจั่งซี้สิตื่นเต้นเดะ สิตื่นเต้นกับอัน เพราะว่าเรายังบ่เคยคุยฝรั่งมาก่อนแม่นบ่ แล้วอยู่ดีดีมีฝรั่งทักเข้ามาจั่งซี้ก็เลยตื่นเต้นยิ่งแบบว่า อันแบบตาตาดีๆแหน่หยังจั่งซี้นะก็มัก บัดนี้เจอเจอเจอผู้ชายขายฝัน แพมนี่เคยแพมแพมน่ะเคยเจอผู้ชายขายฝันอยู่ตอนที่ว่าเริ่มเล่นใหม่ๆเลยนะอันนี้ยังบ่ถึงกับการโอนเงินดอก เพราะว่าเขาเซาติดต่อไปก่อน ของแพมนี่เจอแบบว่าอ่าทักเข้ามาแล้วก็ชวนคุยคือจั่งอยากคุยกับเราแรงจั่งซี้แหมเว้ากันบ่ทันได้พอสามมื้อเอิ้นกัน darling แล้ว <laughs> มันเป็นไปได้ยากเดะจ้ะแบบสิคุยกันสามมื้อแล้วสิมาฮักกันเลยนะมาเอิ้นกัน อัน darling แล้วก็ I miss you ฮักเธอหลายจั่งซี้มันมัน มันยากอะแพมว่านะ มันยากที่สิเป็นแบบนั้นจั่งซี้แหม อันนี้เว้ากันสามมื้อก็เอิ้น darling เขาก็ตื่นเต้นมีคนมาเอิ้นเอิ้น darling ก็มักแล้วตอนนั้นนะ ส่งรูปรถรูปบ้านมาให้เด้ ส่งรูปรถรูปบ้านแล้วก็อันคือที่อยู่แบบหรูหรารถหรูหราจั่งซี้แหมส่งมาให้เราเบิ่งเราสะออนเนาะตอนนั้นแหมเราก็ดีใจว่า ตอนนั้นบ่ทันได้เคยมีผู้บ่าวบ่ทันได้เคยมีผู้บ่าวฝรั่งบ่ได้เคยคุยเพิ่งเข้าใหม่ใหม่พอตั้งแต่มีคนแบบนี้เข้ามาปุ๊บก็เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ ตื่นเต้น มโนบัดนี้ รู้สึกว่าเจ้าของแบบมโนแบบว่า เฮ้ยหรือว่ากูสิดวงดี แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆปุ๊บน่ะก็มาพ้อคนแบบนี้เลย แล้วแล้วเบิ่งทรงเขามีเงินก็เริ่มมักเขาเดะบัดนี้ เริ่มมักเขา เริ่มแบบมโนไปไกลน่ะนะเริ่มมโนไปไกลแล้วว่า ว่าชีวิตคือสิได้เป็นมาดามสบาย <laughs> นี่นะคิดไป มโนคัก ตอนนั้นแล้ววันนี้คุยกันไปสักพักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เดียวนี่ล่ะ เขาก็บอกว่า เขาอยากมาไทยแฮงแฮงเขาอยากมาเจอเราอยากมาเจอหลายอยากมาเจอหลายอัน แต่ว่าเขาน่ะ เขาบอกว่าเขาน่ะมีลูก เขาอยู่นำลูกสองคน แต่ว่าเขาน่ะเป็นผู้แบบว่าเลิกกับเมียจะโดนแล้วจั่งซี้น่ะ เขาสิเอาลูกมานำบัดนี้อยากให้เราไปรับอยู่สนามบินว่าซั้นว่า ลูกเขาเขาบอกว่าเขาอะเว้าให้ลูกเขาฟัง ว่าอยากมาเจอเราว่าอั่นติดต่อกับผู้หญิงไทยอยู่ ว่ารักเราแรงเว้าให้ลูกฟังแล้วอยากมาเจอเราลูกก็ตื่นเต้นอยากมาเจอนำว่าซั้นว่า ลูกก็ตื่นเต้นอยากมาเจอนำป๊าดส่ำนั้นล่ะเราสิคิดเบิ่งถ้าคนบ่เคยคุยแล้วถ้าอยู่ดีๆมีผู้ชายเข้ามาแบบนี้เนาะคนบ่มีสติคือแพมเนี่ย คือแพมเนี่ย <laughs> สิส่ำสิแบบดีใจส่ำใดจั่งซี้นะบัดนี้ส่งไฟเครื่องบินส่งหยังมาให้เบิ่งพู้นเดะไฟเครื่องบินนี่ก็ระวังเด้อปลอมก็มีเดะไฟปลอมเนี่ยไปตั๋วเครื่องบินปลอมนี่ คือแบบมันมีมันมันมีมันเฮ็ดได้เบิด เช็คปลอม ตั๋วเครื่องบินปลอมอิหยังแบบเอกสารพาสปอร์ตปลอมจั่งซี้ซุมนี้เนาะมันเชี่ยวชาญมันวางแผนมาดีแล้วบัดนี้มันบอกว่ามันสิมาหาแม่นบ่ให้เราไปรับอยู่สนามบิน ส่งไฟส่งหยังมาให้เรียบร้อย ดีไปคุยกับพี่คนนั้นก่อน พี่พี่อั่นคนที่ว่าอั่นเพิ่นแนะนำอั่นให้เข้าเว็บอั่นหาคู่นั่นล่ะ เพิ่นเลยบอกว่ามันแม่นอยู่บ่คุยกันแป๊บเดียวแล้วสิมาอั่นคุยกันแป๊บเดียวแล้วสิมาอั่น แบบว่าจั่งใดล่ะ สิมาหาคุยกันอยู่อาทิตย์เดียวเนี่ย มันก็แม่นอยู่ล่ะ คนคุยอาทิตย์เดียว อันแล้วสิมาหาน่ะ มันมีอยู่ มันมีจริงๆอะล่ะ แต่ว่าอีนางนี่ อีนายนี่มันมาแปลกๆว่าซั่นว่า มันมาแปลกๆ มัน มันบ่อั่น มันคือจั่งแบบทรงสิแบบ มันบ่คือคนอื่นน่ะนะ มันมาทรงแปลกกว่าหมู่น่ะนะ คือทรงอวดร่ำอวดรวยจั่งซี้แหม คือทรงอวดร่ำอวดร่ำอวดรวย บัดนี้ เลาก็เลยบอกว่า อั่น อย่าฟ้าวว่าซั้นว่า อย่าฟ้าวไปรับมันว่าซั้นว่า อยู่ อยู่ห้องนี่ล่ะ ลองเบิ่งว่ามันมาฮอด ให้มันฮอดแล้วมันโทรมาแล้วจั่งค่อยไปว่าซั้นว่า เพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันก็แปลกแปลก ไฟลต์มันก็แปลกแปลก มัน มันบ่คือของจริงแหม เลาก็เลยบอกว่าให้ อั่น ให้รออยู่ห้องนี่ล่ะ ให้มันมาฮอดก่อน ให้มันโทรมาแล้วจั่งค่อยไป นั่นล่ะ บัดนี้เลาก็เลย เลาก็เลย เลาก็เลยเว้าเนาะว่า พี่ว่านะ ถ้าเบิ่งนะ มันสิมาในรูปแบบแบบว่ามันออก มันอั่นออกมาข้างนอกบ่ได้ มันติดตอม่อมันต้องการความช่วยเหลืออิหยังแน่เลย ให้เดา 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 เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่า ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มมักเขาเนาะ เราก็คิดแล้วเนาะ โอ้ ขออย่าให้เป็นจั่งซั้นเถาะ ขอให้เขามาอีหลีว่าซั้นว่า มโนไปแล้วอยากเจอเขา บัดนี้พอตั้งแต่ถึงเวลา ถึงเวลาปกติเวลาลงเครื่องน่ะนะ ปกติเวลาลงเครื่องปุ๊บน่ะ อั่น เขาก็สิโทรมาหา อั่น ปกติเห็นเขาลงเครื่องเขาก็ต้องมี Wi-Fi แม่นบ่ ถ้าเขาบ่มี Wi-Fi เขาก็ต้องพยายามติดต่อมาหาเราจนได้ล่ะ ถ้าเขามาอีหลีแม่นบ่ อันนี้ อั่น มันบอกว่าไฟลต์ลงบ่ายสาม ห้าโมงแล้วก็แล้ว หกโมงแล้วก็แล้ว ก็เงียบปิด บ่เห็นติดต่อมา เราส่งข้อความหยังไปก็บ่ได้ ตอนนั้นส่ง WhatsApp บ่ได้มี LINE คุยกันทาง WhatsApp บัดนี้ส่ง ส่งไปมันก็บ่ออนไลน์อีหลีนั่นล่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันคือเป็นเงียบเงียบหรือว่ามัน มันมาจริงหรือมันมาบ่จริงหรือจั่งใดวะแปลกแปลก อั่น สองทุ่มบัดนี้ สองทุ่มส่งข้อความมาบอกว่าติดตอม่อออกมาบ่ได้ ต้องการความช่วยเหลือว่าขนของมาให้เราหลาย แล้วบัดนี้เขาอะ อั่น ต้องเสีย ให้เสียค่าปรับว่าซั้นว่า เขาให้เสียค่าปรับ เพราะว่าของที่ส่งมาให้เราน่ะ ของที่เอามาในกระเป๋าน่ะ มันมีมูลค่า แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้พกเงินมาว่าซั้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้พกเงินมา เพิ่นอั่น อั่น บอกเพิ่นกะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมา อั่น เบิก มา มา มากดอยู่ไทยเอาจั่งซี้แหม แล้วในตัวบ่มีเงินเลย ต้องการให้เรา อั่น ช่วยเหลือให้เรา อั่น โอนเงินไปค่า อั่น ค่าของว่าซั้นว่า ส่งเลขส่งหยังมาให้เรียบร้อย ไปที่นี่พี่คนที่ว่าเราอั่น คนที่เราเตือนไว้เนาะเราก็เลยบอกว่า นั่นน่ะพี่บอกแล้วว่ามันต้องเป็นแนวนี้ว่าซั่นว่า มันต้องเป็นแนวนี้ซั่นว่าอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันซุมนี่มันนั่นเตี้ยงต้มตุ๋นตอนนั้นน่ะมันต้มตุ๋นว่าซั่นว่า แพมก็เลย เอ้า กูสิซวยแท้ <laughs> กูก็สิซวยแท้เพิ่งเริ่มคุยก็สิมาเจอแบบนี้มันแม่นอีหลีอยู่ติวะใจหนึ่งเราก็คิดว่าหรือเขาสิติดอีหลีฮึ เขาสิติดตมอีหลีติใจหนึ่งก็ว่า หรือเขาสิถูกตั๋วอีหลี เราก็เลยบอกว่าบ่ต้องส่งไปเราก็เลยห้ามไว้ห้ามไว้แล้วบัดนี้เจ้าของก็บ่ได้ว่ามีเงินนำล่ะถ้าสิส่งไปเฮ็ดใดก็ต้องหายืมแม่นบ่ก็เลยก็เลยบ่มีเงินส่งไปให้มัน แล้วบัดนี้มันก็เลยบอกว่าถ้าอันเธอบ่ช่วยฉันแม่นบ่ถ้าเธอบ่ช่วยถ้าเธอบ่ช่วยฉันฉันก็คือสิออกไปเว้าเป็นตาเหลือโตนแรงน่ะนะแล้วว่าฉันช่วยบ่ได้ดอกฉันช่วยบ่ได้ฉันก็บ่มีเงินก็เลยว่าจั่งซี้ เงียบไปเลยบัดนี้ เงียบไปเลยเงียบไปเลยพอตั้งแต่ อันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ล่ะ แพมก็เลยลองส่งสิส่งข้อความไปหามันส่งไปจั่งใดมันก็บ่อ่านส่งไปจั่งใดมันก็บ่อ่านพอได้เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ มันปิด account ไปแล้วมันปิดไปเลยก็เลยว่าแม่นละ เจอแล้วเจอแล้วก็เลยแต่ว่าก็บ่เสียใจแรงดอกเพียงแต่ว่าเสียความรู้สึกเนาะตอนนั้นมันโนไปไกลโพดน่ะนะมันโนหลาย มันโนแรงมันโนว่าเขาสิมาหาเจ้าของอันนี้เรื่องเจ้าของ อันนี้เรื่องเจ้าของเดะนี่ นั่นล่ะแพมก็เลยมาแชร์ให้ฟังว่าแพมเจอมา มันมีซุมขายฝันมาในหลายรูปแบบบางคนก็บ่ได้มาอีหลีดอกบางคนก็แบบ อันซุมที่ซุมที่นั่นเด้อ ซุมที่เพิ่งอันคุยกับเราแล้วก็ถามเราอีกเด้อถามเราว่าเราเฮ็ดงานอิหยังจั่งซี้ถามว่าเราเฮ็ดงานหยังเราเงินเดือนเท่าใดจั่งซี้เพราะว่าปกติธรรมเนียมฝรั่งเขาบ่ค่อยถามกันดอกเขาบ่ค่อยถามกันเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวแหมจ้ะแต่มันสิมีซุมประเภทนี้อยู่ที่ถามน่ะนะ ถามว่ามันอยากรู้ไงว่าเรามีเงินบ่จั่งซี้แหมมันสิได้แบบตั๋วเราจั่งใดดีจั่งซี้แหมเรามีเงินอั่น เรามีเงินเท่าใดเรามีเงินบ่เราเงินเดือนเท่าใดเราเฮ็ดงานอิหยังมันสิมีคุยกันใหม่ใหม่แล้วมาถามแบบนี้น่ะมันเสียมารยาทเดะมันบ่ค่อยมีธรรมเนียมฝรั่งเขาก็บ่ค่อยถามกัน ตั้งแต่ ขนาดคุยคบกันเป็นแฟนเป็นผัวแล้วยังบ่ค่อยถามกันเลยเรื่องเงินเดือนเรื่องอันนี้ อีหลี แล้วอะ อันนี้ให้ระวังไว้ซุมที่แบบว่ามาถามเงินเดือนถามอิหยังจั่งซี้แพมก็เคยเจอคือกัน แล้วอีกประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งสิเป็นประเภทแบบว่า อัน คือสิคือในข่าวนั่นล่ะแบบว่าส่งของมาเป็นทหารอเมริกาอิหยังจั่งซี้ หลายหลาย หลายอีหลีแบบนี้นะหลายหลายคักซุมสแกมเมอร์มาในรูปแบบนี้นะแต่ว่าเพิ่นก็มีการออกมาเตือนเตือนแล้วเนาะแล้วก็มีคนถูกตั๋วมาก็หลายเนาะแบบนี้เนาะ แต่ว่าบางคนน่ะเขาก็ตกข่าวบางคนเขาก็บ่เคยเจอ มันก็มันก็ยังมีคนถูกตั๋วอยู่เรื่อยๆเด้จ้ะแนวแบบนี้นะ มันต้อง คือมันก็ต้องศึกษาเนาะมันก็ต้องศึกษาฟังฟังคนอื่นเขาเว้า ฟังหลายๆด้าน อันคนที่คนที่เพิ่นอยู่ในเว็บโดนๆแล้ว เพิ่นก็สิคุยมาหลายคนแล้ว มันก็บ่ค่อยเป็นห่วงดอก อันนั้นนะเพิ่นก็สิ ฮู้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 กว่าคนที่เพิ่งเริ่มเข้าใหม่ๆน่ะนะพอแต่เราเริ่มเข้าในเว็บใหม่ๆน่ะเราสิมีความตื่นเต้น บ่ฮู้ว่าทุกคนเป็นบ่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเป็นบ่แต่แพมน่ะเป็นมันสิมีความแบบตื่นเต้นแบบว่า อันเราบ่เคยคุยกับฝรั่งพอตั้งแต่มีฝรั่งมาทักแหน่มาคุยแหน่จั่งซี้เราก็สิตื่นเต้นน่ะนะตื่นเต้นตื่นเต้นจนบ่มีสติพู้นล่ะมโนไปไกลคัก เจ้าของนี่ <laughs> ว่าเขาสิต้มไว้ก่อนคิดเบิ่ง ความบ่มีสติส่ำใด คุยกันเป็นอาทิตย์อะบ่เคยเปิดกล้องเลยเด้จ้ะบ่เคยเปิดกล้องเลย อัน ก็อยากสิฝากเตือนอันคนที่กำลังคุยเนาะว่าอันดับแรกในการคุยน่ะ ต้องเปิดกล้องให้เห็นตัวตนของเขา ให้เห็นหน้าเห็นตากันอีหลี ว่าเออแล้วบัดนี้มันก็สิมีประเภทที่แบบว่า เปิดกล้องก็จริงอยู่แต่ว่าเป็นรูปวิดีโอก็มีเดะเบิ่งมันเฮ็ดเป็นแบบวิดีโอจั่งซี้แหมบ่ได้บ่แม่นแบบคุยกันตอบโต้กันจริงๆหั้นแหมเป็นวิดีโอมาคุย อันโทรมาแป๊บเดียวแล้วก็วางไปจั่งซี้แหมก็มีแบบนี้นะแต่ของแพมเองน่ะที่เจอเนี่ยก็คือว่าบ่ได้เปิดกล้อง บ่ได้คิดพ้อซ้ำ บ่ได้คิดพ้อซ้ำว่า ว่าจะต้องเปิดกล้องเบิ่งกันก่อนจั่งซี้เบิ่งกันก่อนเห็นกันเป็นตัวเป็นตนก่อนจั่งซี้แหมบ่ได้คิดพ้อเลยนั่นล่ะ แพมก็เลย อันเอาประสบการณ์เจ้าของมาบอกให้ฟัง แล้วก็อยากมาเตือนเตือน เตือนกันละเนาะเราผู้หญิงไทยนำกันเนาะก็ต้องเตือนกันไว้ ว่าถ้ามันมาแบบนี้ก็ให้ระวังตัวไว้ มันก็มีแน่ล่ะมันก็มันก็มันก็สิมีอยู่ล่ะล่ะคนที่เขาแบบ อัน จริงใจ คนที่เขาแบบว่าคุยกันอาทิตย์หนึ่งอยากมาหาอีหลีมันก็มี บ่แม่นว่าบ่มีเดะมี อันแต่ว่า อันจั่งใดล่ะ คือเราก็ต้องแบบเบิ่งเอานั่นแหม มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะที่มันมีความน่าเชื่อถือส่ำใด มันมีความน่าเชื่อถือ หลายปานใดจั่งซี้แหม ก็ลองลองอั่น ศึกษาลองคุยกันเบิ่งเนาะจ้ะ นั่นล่ะ อืมเนาะจ้ะ ผู้ใดเจอประสบการณ์แบบใดก็มาแชร์กันได้เด้อจ้ะ ลองมาลองมาแชร์กันเบิ่ง <laughs> ว่าคนอื่นเจอแบบใดเจอคือแพมบ่หรือว่าเจอแปลกประหลาดไปกว่านี้เนาะเรามาแชร์กัน คนอื่นได้เข้ามาเบิ่งคนอื่นเขามาเห็นมาอ่านจั่งซี้ เพิ่นก็สิได้แบบว่า เออ อันเพิ่นก็กำลังเจอคือกัน เพิ่นสิได้ระวังตัวไว้จั่งซี้นะ เพิ่นก็สิได้ระวังตัวไว้คือกันจั่งซี้แหมจ้ะ นั่นล่ะ เพิ่นมาคนมาดีก็มีบ่แม่นว่าชั่วเบิดดอก บอกอันนี้เว้าถึงคนที่แบบว่าซุมมาขี้ตั๋วซุมแบบสแกมเมอร์ซุม scam ซุมขายฝันอิหยังจั่งซี้แหมอันนี้เว้าถึงซุมบ่ดีว่าซั่นเถาะเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะเป็นแล้วก็ให้คำปรึกษากันเฮากับผู้หญิงไทยนำกัน มีหยังบอกมีหยังเตือนกันได้ก็คอยเตือนกันไปเนาะจ้ะเนาะอ่ามื้อนี้แพมก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่ๆน้องๆใหม่ในคลิปหน้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพมแพมมี่หมูน้อยต่างแดนแหน่เด้อจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณจ้า